อ๋อเวียนหัวอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยเราตกมาจากไหนเนี่ยทำไมสูงเนี่ย
เออ
อะเดี๋ยว
ผี
เอ้ยไม่ใช่ผี
เออ เขาคือจัมเบอร์จอร์จ
เอ้ยแย่แล้วอ่ะลิฟต์มันหล่นมาทับจัมเบอร์จ็อกตายแอกเลยอ่ะ
นี่เราตกลิฟต์มาเหรอ
เอ้ยพี่เคนนึกออกแล้วก็ตอนเรากำลังลงลิฟต์มาเจ้าจัมเบอร์จ็อกมันคว้าลิฟต์ของเราไว้มันก็เลยร่วงลงมาดิ
แล้วลิฟต์ก็ทับจัมเบอร์จอร์จแบนตั้งแต่ใช่ไหม
โอ้ยต้องรีบหนีแล้วอ้อมเดี๋ยวคนอื่นเขาหาว่าเราเป็นฆาตกรนะเฮ้ยมาดูในกล่องดิเฮ้ยมีกล่องมีบล็อกด้วย
เอ้ยมีของกินด้วยนะพี่เคนไม่ได้หยิบของกินไปหรอ
พี่เคนเอาบล็อกมาแล้ว
อ๋อถ้างั้นเขาขอละกัน
เฮ้ยบล็อกนี่ถ้าจะสำคัญนะจะช่วยชีวิตเราก็ได้อย่างน้อยเราก็ต่อขึ้นมาชั้นสองได้นะ
ขนมปังขนมปัง เฮ้ยเราต้องเปิดประตูใช่เปล่าเอารีโมทเปิดประตูดิประตูมันเปิดได้พี่เคน
เอาไม่กลับขึ้นไปข้างบนเหรอ เฮ้ยที่ไหนอ่ะข้างใต้โรงเรียนมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
น่าจะเป็นโรงเรียนอนุบาล Garten of Banban อีกแล้วล่ะ
โอ้โหสุดยอดเลย
เขาบอกว่ามันเป็นภาคสองภาคต่อด้วยนะเรามาทางห้องนี้ล่ะห้องนี้มีกลไกอะไรให้เราเปิดอีกหรือเปล่าอ่ะขึ้นบันไดไปดูกันดิพี่เคน
สวัสดีครับมีใครอยู่ไหม
นี่ประตูเนี้ยกดปุ่มได้เอ้ยประตูเปิดด้วยเออน่าจะทันคุณครูบันปาลีน่านี่นะ
เฮ้ยแต่เขาใจดีไม่ใช่เหรอไปหาเขาเร็ว
เขา เขาใจดีเหรอเขาบอกมือให้เราแล้ว
เฮ้ยทำไมกล้ามเขาเป็นงั้นน่ะว้าเขามาแล้วอ้าม้
เอ้ย เอ ยฮะพี่เคน
กล้ามเป็นมัดมัดเลย
วิ่ง แยกทางแยกทาง
โอ้ยโกยแล้วครับโอ้โหเฮ้ยมีปุ่มอะไรด้วยอ่ะ
ให้มีรีโมทคอนโทรล
เฮ้ยเอาไปเร็วไปเร็ว
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะโดนตบเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนคุณครูบาลีน่าเสมือบเอา
โอ้ยมาแล้วอย่าพามาทางนี้
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอเวลาหยิบก่อน
โอ้ยอยู่ไม่ได้ละครับไปข้างนอกดีกว่าอ้อมไปเร็ว
เหมือนว่าคุณครูจะแข็งแรงขึ้นนะเนี่ย
แล้วประตูมันเปิดยังไงเนี่ยเปิดไม่ได้สักอันเลย
นั่นน่ะนี่เปิดไงอ่ะ
โอ้โหอย่าตามมานะ
พี่เคนไปคิดหาวิธีก่อนแล้วไปก่อนไปก่อน
แล้วอ้อมก็อย่าลากมาทางนี้
ร้านนี้เปิดได้ป่ะเปิดไม่ได้มันต้องเปิดประตูอื่นก่อน
เอ้ยประตูเขาพังวะเนี่ยโอ้ยงานงอกแล้ว
ลบก่อนแล้วพี่เคนโดนไปหลายดอกแล้ว
โอ้ย ตายแล้วตายแล้วใครก็ได้ช่วยท
ขอคุณครูบันบาลีน่าตามมาไวมากเลยอ่ะรอก่อนรอก่อนมาทางนี้แล้วพี่เคนมีขนมปังไม่ต้องกลัวมีของกินไม่อดตายแน่นอน
ี อ้อมรอไปเดี๋ยวพี่เคนจะปิดทางให้มาเลยล่อมาเลยล่อมาเลย
เฮ้ยพี่เคนแล้วเข้าเฮ้ยชะฮึบ
กลับมากลับมา ปิดนะฮึบนี่แน่ฮ่าฮ่า
ปิดเลยปิดเลย เฮ้ยคุณครูบันบาลีน่าเฮ้ยจะพวกเด็กๆเปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยนะ
จ้างให้ก็ไม่เปิดหรอกหน้า
ใครจะเปิดล่ะอุ้ยเปิดเข้ามาคุณครูก็ต่อยเราอ่ะดิ
น่าสิ
เอาไปดีกว่าบันบาลีน่าโหดจุง
บอกว่าคนอื่นจะไม่อยู่แถวนี้อีกนะ
เขาว่าบันบาลีน่าไม่ใช่คุณครูแน่เลยเขาต้องเป็นใครปลอมตัวมาแน่ๆเลยแหละกดปุ่มกันประตูสีเหลืองเปิดแล้ว
เออน่าดิ เฮ้ยขนมเค้ก
มีเค้กให้กินด้วย
ว้าวกำลังหิวเลยมันเกิดใครเนี่ย
birthday birthday เฮ้ยหิวเหมือนกันกินเลยพี่เคน
อุ้ยอร่อยเหาะอร่อยแซ่บเวอร์
อ๋อเหลือไว้ให้มั่งเหลือไว้ให้มั่งอุ๊ยนี่คือปุ่มอะไรอย่างแวะ
เฮ้ยปุ่มเปิดประตูป่ะ
นั่นน่ะดิลองกดๆไปก่อนมีหลายปุ่มเหลือเกิน
ไหนลองไปดูดิเฮ้ยอ้อมเห็นข้างหน้าป่ะอะไรแปลกๆอ่ะเฮ้ย
อ๋อ เห็นเห็นพี่เคนปุ่มเขียวๆแดงๆตรงเนี้ย
มันไม่เข้าพวกอะมันคือดอกไม้อะ
เอารีโมทเปิดดิใช่ใช่มันดูแปลกๆนะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
ตรงอื่นเขาไม่เห็นมีเลย
เกิดอะไรขึ้นเหรอเฮ้ยโดรน
เฮ้ยโดรนมา
โดรนมันบินออกมาเฮ้ยโดรนมาจากไหนอ่ะ
ประตูเปิดแล้ว
เฮ้ยเหมือนจะเป็นคันโยกเลยอ่ะเก็บมาก่อนละกัน
เออปกติครับคีย์การ์ดไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย โดนบอกว่าเอิมให้เดินมาตรงนี้เหรอไอ้ยลองปักนี้ที่ประตูสีเขียว
เปิดแล้วเย้ชโย
ประตูสีเขียวเปิดแล้ว แต่ว่ามันเข้าโซนสีน้ำเงินนะพี่เคนโซนสีน้ำเงินนี่เหมือนนับนับเลยนะ
โอ้ยคิดไปเองมาอ้อม
เอ้ยจริงๆก็เขาบอกว่าภาคต่อภาคสองอาจจะมีเจ้านับนับด้วยนะ
มันก็แค่สี่เหลี่ยมมาน่ะ เพอเจอร์ไม่มีหรอก
ลองเปิดประตูดิตายไม่เห็นมีอะไรเลย
น่าดีเอาเฮ้ย
เอออะไรน้ำเงินน้ำเงิน
เฮ้ยใครอ่ะ
อะไรแบบแวบเฮ้ย
เฮ้ย ทำไมแขนแหลมๆเออดูฟันก็สิไปเร็ว
พี่ยอย ไอ้เจ้านับนับมา
เอออยู่ไม่ได้แล้ว
ไปแล้วพี่เคน
โอ้ยมันตามก้นพี่เคนมาติดๆแล้วอ้อมหนีเร็ว
เดี๋ยวนับนับมันกินหัวเอา
หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว
เฮ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาอาละวาดแล้ว
เออมันตามอ้อมมาแล้วเออมันไม่ตามพี่เคนดีจุงอ้ากลับเข้ามาแล้วอ้อมปิดแล้วปิดแล้ว
พี่เคนปิดแล้ว
ฮึบนี่แน่นี่แน
อ๋อ อ๋อ่อ๋อไหนดูดิเฮ้ยขอชะโงกดูหน่อยชะโงกทัวร์ขอดูหน่อยดิ
ไปไหนแล้วอ่ะ
อืมเดี๋ยวต้องทุบก่อน
เออเออเออมาแล้วมาแล้ว
ไอ้มันเข้ามาไม่ได้หรอกนะ
อย่าทุบผิดอันนะชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
<laughs> แนบแนบไอ้เจ้าแนบแนบจะมากินแล้วเหรอ
เฮ้ยดูเขี้ยวกับฟันเขาดิ
ไม่ให้จับง่ายๆหรอกนะหลั่นล้าหลั่นล้าเหรอ
อุ้ยยังหลอนเลยน่ากลัวอ้อมไปเถอะ
เอ้ยพี่เคนถอยทับกันดีกว่าถอยไปตั้งหลักก่อน
เดี๋ยวถ้ามันเอามือล้วงเข้ามาจะงานงอกนะ
<laughs> ไม่ใช่จัมเบอร์จอร์ดนะเอ้ยตรงนี้มันคือห้องอะไรห้องเก็บของเหรอเอ้ยดูดิพี่เคนเห็นเป้าข้างหน้ามันมีประตูไปต่อด้วยนะไปดูกันเร็วตามมานะตามมาข้างหน้าข้างหน้าพี่เคนเห็นอะไรโดดดึงๆอยู่เป้าเอ้ยมันคือลูกของนก opera bird
อุ้ยน่ารักจุง
เอ้ยน้องไม่กัดด้วยอ่ะเจ้านก opera bird
อ้าวเขาเป็นเด็ก ดีเหรอ
ใช่เขาเป็นเด็กดีเขายังเป็นเด็กอยู่
อุ้ยเขากระพือปีกเลยอ่ะ
เขาไม่ดุเหมือนนก opera bird หรอกนะ
ไม่ดูเหมือนอ้อมอ่ะ
ของเขาไม่ดุของเขากัดเลย
<laughs> น่ากลัวจุง
<laughs> กินขนมปังไหมอ๋อน้องเก็บของได้ให้ขนมปังน้องไม่กินแล้วกันนะ
เออเก็บไว้กินเองด้วยนะ
อ่ะเอาปะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยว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 พี่เกดเอาไปกินก่อนโอ้ยจะตุยแล้ว
พี่เคนอย่าแย่งน้องดิ
โอ้ก็ของกินมีน้อยอ่ะ
แล้วห้องมันเปิดตรงไหนได้อีกปะ
น่าดิ
ห้องนี้ล่ะมีสวิตช์ด้วยลองกดดูก่อนนะอืมกดดูเฉยๆแล้วกันเปิดไหม
เฮ้ยข้างล่างเปิดอ้อมลงมาเร็ว
ข้างล่างเปิดเหรอ
ทำไมกดข้างบนเปิดข้างล่างเนี่ย
อ๋อ นั่นน่ะดิไม่เข้าใจเหมือนกัน
โอ้ยรูปสีน้ำเงินอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเป็นห้องเก็บของเหรอเอ้ยในกล่องมีอะไรอ่ะเขาบอกให้หาของในกล่องอ่ะไหนดูดิยังไม่เจอเอากล่องใบไหนกันล่ะเนี่ยทำไมมีหลายกล่องจุงอุ้ยเจอคันโยก
ไม่กล่องอะไรมันเยอะแยะเงี้ย
คันโยกสีฟ้าเหรอเก็บมาก่อนแล้วกันเนาะเอิมแล้วเจอคันโยกสีน้ำเงินนะเอ้ยก็
เอ้าเฮ้ย
เอออะไร
เออมาจากไหนเนี่ย
นั่นมันเจ้าจัมเบอร์จอร์ดนี่นะ
ตัวเบลเลอร์เลยเมื่อกี้ยังไม่มีเลยอ่ะ
เอิมตอนนี้เรากินผักไปแล้วนะจัมเบอร์จอร์ด
โอ้ไม่แย่แล้ว
อุ้ยแต่จัมเบอร์จอร์ดเขาไม่เห็นตีเราเลยอ่ะอ้าวเฮ้ยเหมือนกับเขาจะเบิร์ดกะโหลกเลยนะพี่เคนเห็นแขนเขาเปล่า
หรือเขาโดนลิฟต์กระแทกหัวสะเอ๋อไปแล้วอ่ะ
นั่นน่ะดีแต่ว่าเขาน่าจะเป็นมิตรกับเรานะ
เฮ้ยมันตามมาแล้วอ้อมตามมาแล้วหนีเร็วหนีเร็วโอ้ยแย่แล้วเขาจะกินแล้วแล้วอ้อมหนีเร็ว
ไปกันแล้วไปกันแล้วจัมเบอร์จอร์ด
มันตามมาแล้วอยู่ไม่ได้แล้วครับ
นายไม่ต้องตามมานะจัมเบอร์จอร์ด
โอ้ยไปเร็วอ้าวเฮ้ยทางตันอ้อมมาช่วยกันทุบกันเร็ว
หาทางไปต่อเร็ว บอกให้ไปหาไม้มาทำ pickaxe เนี่ยไม่หาสักทีเนี่ยพี่เคนเนี่ยต้องใช้มือตอกเลยมาแล้วพี่เคนพ้นแล้ว
ไปเร็วไปเร็วอ๋ออ๋ออ๋อ
มันออกมาไม่ได้หรอกนะประตูมันเตี้ยไปทางนู้นทางนู้น
โอ้ยรอดสักที ว่าแต่ว่าคันโยกไปใช้ที่ไหนอ่ะ
นี่ไงเขาบอกว่าคันโยกให้ไว้ที่นี่เลยปุ่มสีน้ำเงินตรงเนี้ย
อ๋อนี่ไงห้องลับทางออกของเรา
ประตูเปิดแล้ว เฮ้ยมีปุ่มให้กดด้วยนะกดก่อนละกันฟึบ
เฮ้ยอย่ากดอ้อมอ้าวเฮ้ย
เฮ้ยบันบันเออบันบันจะมาจับเด็กซนหรือเปล่าอ่ะ
เออ แต่เราไม่ให้ซนนะ
เฮ้ยเขาจำได้รูปร่างหน้าตาสีแดงๆแบบนี้เขาคือบันบันเฮ้ยเออ
ว้า ผีตาบอ
เอ้ยใช่ ไม่ใช่ผีตาโบ
อ้าวเฮ้ย
นี่เรามาโผล่ห้องไหนมีเตียงนอนด้วยเหรอเราโดนบันบันจับตัวมาใช่ไหม
เฮ้ย น่าดิ
เฮ้ยบันบันจับตัวเรามา
เราไปกันใหญ่แล้วจะกลับยังไงอะเนี่ย
เฮ้ยมีคันโยกอยู่ตรงนี้ด้วยไม่รู้อ่ะลองเดินสำรวจกันละกันอุ้ยเราใส่คันโยกตรงนี้ปะ
ยกตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่พี่เคนมันมีกลไกอยู่ตรงนี้
แล้วมันจะปลอดภัยไหมเอาเฮ้ย
เหมือนจะเป็นลิฟต์อ่ะ
เฮ้ย
อ๋อมันเป็นลิฟต์ซ่อนอยู่ใช่
รีบไปเข้าเหรอ ว้าแย่แล้วมันจะตื่นเลยว้าที่ไหนกันเนี่ย
ที่ไหนก็ไม่รู้เป็นห้องสีเขียวๆอ่ะ
เฮ้ยแต่สีสวยๆอย่างนี้น่าจะปลอดภัยอยู่นะ
อ๋อเฮ้ยกัปตันฟิลเดอร์
อ้าวเฮ้ย
ทำไมกัปตันฟิลเดอร์มานอนแห้งแบบเนี้ยนอนแห้งเป็นซากเลยอ่ะเออเกิดอะไรขึ้นกับกัปตันฟิลเดอร์เนี่ย
ทำไมเขาแองแมงเนี่ย เฮ้ยอันนี้ขนาดเขายังตายเหรอเราจะรอดไหมอ่ะ
นั่นดิห้องนี้เข้าได้เปล่าลองกดดิ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอ้อมอย่าเพิ่งกดเลยพี่เคนว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยนะ
อ๋อนั่นแหละกดปุ่มก่อนเฮ้ยอะไรเหลืองๆ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
จะบอกนะว่าหอยทากมา
คุ้นๆนะเนี่ยเฮ้ ย ไอหอยทากยักษ์
ว้าตามมาแล้วหนีแล้วโอ้โห
ไปแล้วพี่เคนหอยทากยักษ์มาแล้ว
หอยทากติดสปีดด้วยอ้อม
เฮ้ยมันเข้ามาได้ด้วยเหรอเฮ้ยตัวมันใหญ่กว่าประตูมันมันออกมาได้เนี่ย
โอ้ย มันไม่นับตาเลยโอ้มันตามทะลุกำแพงแล้ว
โอ้โห โหดูฟันมันดิเฮ้ยเดี๋ยวกินยา
โอ้โอ้โอ้
speed ก่อน
โอ้ยอย่าตามมา
เออพี่เคนรอเขาด้วย
ไม่รอแล้วตัวใครตัวเปิดละครับ
โอ้ยกินไม่ทัน ว้าย
โอ้โหชิดมากชิดมากนี่นี่ห้องนี้ห้องนี้
มันจะมากินหัวเราแล้วไม่เอามาห้องนี้
เฮ้ยเข้าห้องนี้เอ้ามันเข้าไม่ได้
เฮ้ยเคนมันผ่านกล่องมาไม่ได้มันติดถังไม้
เฮ้ยแต่ห้องนี้ปลอดภัยกว่านะนี่เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
แต่ว่ามันอยากจะเขมือบหัวเขาหน้าดูแล้วล่ะมันไปหาพี่เคนแล้วระวังนะเฮ้ยเข้าห้องนี้เหรอ
โอ้ย บอกแล้วว่าห้องนี้ปลอดภัย
เออไอ มันกลับรถมาแล้วกลับรถมาตรงนี้แล้ว
อย่าลากมาทางนี้อ๋ออย่าแล้ว
เออ ทางนี้แล้วแต่ว่ามันจะเข้าหน้าต่างตรงนี้ไม่ได้นะพี่เคนว่าเปล่า
เบ้ เข้ามาไม่ได้นะเบ้
แน่ใจเหรอเข้ามาได้เปล่าเออ
ไอ้เจ้าหอยทากกักเฮ้ยมาแล้ว
มันทะลุเข้ามาแล้ว
โอ้
เอาประตูนี้ก่อน
โอ้โอ้ยเกือบไปโอ้โอ้โดนมันกัดไปทีนึง
อ๋อพี่เคนเอาใส่จุกไปก่อนนะ
รอด้วย
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามารีวิวดูไข่ใบใหม่ของ Garten of Banban ในภาคที่สองกันเลยดีกว่าเนาะเราเตรียมไข่ไว้ในกล่องแล้วล่ะมันก็จะมีป้ายโฆษณานะคะหรือว่าป้ายมาสคอตของโรงเรียน Garten of Banban ด้วยนะแล้วก็จะมีไข่ของตัวมาสคอตค่ะซึ่งก็จะมีตัวใหม่บางตัวนะคะแล้วก็จะมีตัวเก่าด้วยเนาะเดี๋ยวเรามาดูป้ายโปสเตอร์อันแรกเลยค่ะป้ายโปสเตอร์นี้ก็จะรวมครอบครัวของเรามาสคอตของ Garten of Banban ในภาคที่สองนะคะดูดีเหมือนกับว่าจะขาดเจ้าแนบแนบไปนะ
อุ้ยมาครบทั้งตระกูลเลย
แต่ว่ามีหอยทากกับนายอำเภอแล้วล่ะ
สวยทั้งนั้นเลยเนาะ
น่ารักมากเลยถ้าเมื่อกี้มันไม่วิ่งไล่กินหัวแล้วนะ
โอ้จะดีมากเลยนะ
แต่ว่าเหมือนเขาจะแอบดูยังไงก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นโปสเตอร์ของ Stranger Things เนาะเฮ้ยน่ารักอะพี่เคนดูดิ
เว้ยอันนี้ก็สวยเหมือนที่แปะในโรงเรียนไง
ใช่เหมือนที่พี่เคนวาดรูปใน Roblox เลยนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นนก Opera Bird ยิ้มเข้าไว้สิยิ้มเข้าไว้เท่านั้นที่จะครองโลกฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็จัมเบอร์จอร์ดกินผักและผลไม้เหมือนกับฉันสิจะได้แข็งแรงเหมือนกับฉันยังไงล่ะ
เฮ้ยแต่เราไม่ใช่ผักนะ
อ๋อใช่ใช่เขาคิดว่าเราเป็นผักผลไม้หรือยังไงเนี่ย
โอ้ยไม่ได้นะอย่างนั้นนะ
อันนั้นคือผิดนะผิดวิธีนะนี่เจ้าแนบแนบค่ะเจ้าแนบแนบนี่ก็น่ารักเหมือนกันนะคล้ายๆกับเจ้าบลูเลยเนาะ
อ๋อหอที่วิ่งตามเราเมื่อกี้ไงโอ้ยดูฝันสิ
เย้ยแต่ว่าท่าทางเขาจะชอบกินชาวบ้านนะเนี่ย
โอ้โหไอ้แซ่บเลยดูดิ
เฮ้ยคล้ายๆกับรอเลยเนาะฟิกเกอร์เจ้าฟิกเกอร์ท้องมันก็จะคล้ายๆอย่างนี้นี่แหละ
อือหือกินชาวบ้านทีเดียวตายเลยอุ้ยยังโหดอ่ะ
ใช่มันกอดมันกอด
แค่วิ่งผ่านก็ตุยแล้วอ่ะ
ใช่มันทำท่ากอดเนี่ยท่ากินของมันคือท่ากอดเอาไม่เอาอ่ะเดี๋ยวมัน
เอามาไปให้กอดดิ
jump scare เขาอุ้ยดูดิมันเกือบจะกินทั้งหมู่บ้านเลยก็ว่าได้นะ
โอ้ไม่ถ้าอย่างนั้นเราต้องเรียกเทพผู้พิทักษ์หมู่บ้านมาแล้วนี่เลยวอร์เดนมา
ไหวเปล่าวอร์เดนอย่าทำเสียงกันนี้วอร์เดนบอกมาเลย
พร้อมจะคำมั่มมานานแล้ว
โอ้ยเขาว่าวอร์เดนชนะอยู่แล้วเพราะว่าวอร์เดนมันเลือดเยอะนะอู้หูตีกันนัวเนี่ย
เฮ้ยแต่น้ำน้ำมาเที่ยวแหลมนะ
เอาเขี้ยวแหลมก็เท่านั้นแหละตีไม่แรงก็แบบถอยป่า
เอาเลยเด็กๆสู้ๆเขานี่เลยเคี้ยวเลยเคี้ยวหมดขยี้มาเลยอ้าว
สู้ไม่ได้หรอกนะ ได้แค่สู้อะ <laughs> เป็นไงล่ะ
ไปซะแล้วโอ้ไม
เห่ลือแต่ซากอ๋อแนบแนบของเขาเป็นโกเลมเหรอ ต่อไปก็จะเป็นเจ้าสโนซีไลนะคะหรือว่าเจ้าหอยทากสีเหลืองเนาะเออทำไมลูกตากับหนวดเขาถึงได้ยืดได้ขนาดนี้ล่ะ
โอ้โหนั่นลูกกระตาเหรอนะ <laughs> นึกว่าเสาอากาศทีวีโอ้โห
ดูฟันของเขาดิ ทำไมฟันถี่จังเฮ้ยดูกินชาวบ้านเขมือบชาวบ้านไปแล้ว
อุ้ยนี่ระดับบอสมาเองเลยเนี่ยอือหือกินดุกินดุ
ตัวใหญ่มากเลยเป็นหอยทากที่ตัวใหญ่มากเลยแหละต่อไปก็จะเป็นจัมเบอร์จอร์ดค่ะจัมเบอร์จอร์ดในเวอร์ชันนี้นะคะก็โมเดลเขาก็จะเปลี่ยนไปเออลูกตาก็เปลี่ยนด้วยนะ
โอ้ยดูดิ
นี่แล้วมือเขาก็จะยาวขึ้นตบได้ด้วย
แขนเขายังพลิ้วเลยโอ้โหสวยจัง
กวาดทีนึงเนี่ยเก็บเรียบไปนะ
เขาทำโมเดลสวยเนาะ
ไอ้เวลามันโจมตีลูกตามันเปลี่ยนไปด้วยนะเห็นเปล่า
โอ้สงสัยจะหิวอะหิวจนหน้ามืดนะ
ตาเหลือกตาปิ้นมาแล้วเนี่ยเออเออฝนตกด้วย
เดี๋ยวก่อนนั่นเป็นชาวบ้านนะไม่ใช่ผักนะ
ไอ้ชาวบ้านก็เหมือนผักนั่นแหละ
อ้าวเฮ้ย
นี่แน่โอ้ยดูท่าทางมันดีดูมือมันตบดิมือมันยาวมากเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ดีแล้วมั้งอย่างเงี้ย
ไม่อยากดูดิเห็นไหมมันตบได้ด้วยอ่ะ <laughs> นายก็น่ารักดีนะเวลาเฉยๆอ่ะอุ้ยกลิ้งลูกตาได้ด้วยมันกอกลูกตาได้ด้วยเฮ้ยแต่เวลามันแบบว่าทำท่าโจมตีอ่ะลูกตามันเปลี่ยนไปนะแล้วก็ตัวต่อไปค่ะจะเป็นนก Opila Bird นะคะเอาโมเดลของเขาก็จะเปลี่ยนไปนะคะห่วงเขาก็จะแบบตอกแตกตอกแตกได้นะ
เฮ้ยตัวนี้น่ารักดูหัวเขาสิดุกดิกดุกดิกดุกดิก
น่ารักมากเลยเดี๋ยวดูท่า jump scare ของเขานะเฮ้ยเขาชอบอ่ะนก Opila Bird สีมันสวยดีอ่ะดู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 มันทำนี่พี่เคนเห็นเปล่ามันกระดิกหัวได้อ่ะ
น่ารักขนาดนี้เขาไม่ดุหรอกมั้ง
น่าดีเหมือนตุ๊กตาล้มลุกเลยเนาะโอ้มันจิกชาวบ้านตายหมดเลยอ่ะ
โอ้โหจิกตาหลุดเลยอย่างนี้
เฮ้ยพอมันจิกเสร็จมันก็มาเต้นโชว์ด้วยเห็นป่ะอารมณ์ดีห่วงไข่
<laughs> น่ารักจุงเบย
<laughs> ขยับหัวได้คิดดูดิดูดิเห็นป่ะมันกระดิกหัวได้ดุกดิกดุกดิกดุกดิกเออมันน่ารักตะมุตะมิดีเนาะ
นี่ตามมาตามมามาทางนี้มาทางนี้
น่ารักตะมุตะมิฟุ้งฟิ้งดีออกแต่ว่าไม่น่าโหดเลยอ่ะโอ้โหดูดิมันจิกทุกตัวเลยนะ
อยากรู้ว่าโหดขนาดไหนลองเปิด Survivor สิ
ไม่เอามัน jump scare หาเขา
อัตตุเย่นะ
แต่เขาวิ่งหนีไม่ทัน <laughs> เมื่อกี้ก็วิ่งไปรอบแล้วหอบเหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็ตัวต่อไปค่ะก็จะเป็นของพวกเรากัปตันฟิลเดอร์เนาะกัปตันฟิลเดอร์นะคะเขาก็จะมีหลายสีเนาะมีสีน้ำเงินสีม่วงสีเหลืองสีแดงสีเขียวนะคะแต่ว่าสีน้ำเงินไม่มีเนาะตอนนี้ก็คือเอามาแค่สีม่วงสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีเขียวนะคะเฮ้ยพี่เคนตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่แบบสีคล้ายๆกับ original มากที่สุดแล้วล่ะ
เขี้ยวงงเลยอ่ะ
เย้ยทำไมเขามีเขี้ยวด้วยอ่ะอ๋อมีหลายสีเนาะเหมือนจะเป็นมัสคอตที่แบบว่ามีหลายสีเลยตัวเนี้ย
อุ้ยน่ารักจุงเบยดูสิโอ้โหมาเป็นหมู่คณะเลย
อ๋อมันโจมตีชาวบ้าน jump scare โดยการตีเนาะใช้มือตีนะ
แล้วพวกนี้เขากินคุณชาวบ้านด้วยเหรอ
กินดิมันเป็น monster อะ
โอ้ยน่าสงสารคุณชาวบ้านจุง
ไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าตานะมันเป็นมัสคอตในโรงเรียนก็จริงอะแต่ว่าลึกๆแล้วเขาคือ monster
โอ้เห็นแล้วอยากกอดเลยอะ
<laughs> อยากกอดใช่ไหมมันเปิด Survivor เลยพี่เคน
กอดแล้วเข้าปากเลยนะ
<laughs> รู้กันรู้กัน <laughs> แล้วตัวต่อไปค่ะจะเป็นเจ้าบันบันนะคะเป็นมัสคอตตัวเก่าเนาะแต่ว่าจะเป็นโมเดลใหม่นะคะมันก็จะโบกมือ bye bye หรือว่าโบกมือทักทายเราได้นะคะแล้วก็เวลาโจมตี jump scare เนี่ยเขาจะใช้มือตีเราเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยตีเปี้ยเปี้ยเหมือนกับว่า
โอ้ยน่ารักเชียว
เป็นแบบว่าเป็นคุณครูตีเด็กอะเนาะ
ลิ้นห้อยเลย
<laughs> โอ้ย
<laughs> นะส่งเด็กมาให้แล้ว
เวลาโจมตีลูกตาเขาจะเหมือนจะเปลี่ยนไปด้วยนะ
โอ้โหเดี๋ยวกันนะ
บันบันบอกว่าใครเป็นเด็กซนจะจับมาเข้าห้องกักขังเด็กหมดเลยแต่ว่านี่เขาไม่ได้กักขังอะเอามากินหมดได้ <laughs> แล้วก็บันบาลีน่าเอ้ยทำไมหน้าตาเขาเปลี่ยนไปใช่ภาคสองหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ
นี่เลยตัวโหดที่เราเจอกันเมื่อกี้
ใช่ตัวโหดที่ตอนแรกเราคิดว่าเขาเป็นคุณครู เขาก็เป็นใครก็ไม่รู้ที่สวมชุดมัสคอต
แต่ทำไมกล้ามเขาบึกเงี้ยอ้อมเขาไปทำอะไรมาเนี่ย
ใช่ไม่รู้เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายทำไมเขามีกล้ามด้วยก็ไม่รู้
โอ้ยตีเดียวกระจายเลยอะ
<laughs> ดูท่าโจมตีของเขาสินี่
โหดเกิน
โหดปะล่ะช่วงจังหวะนี้บันมารีน่าโหดไม่แพ้ใครแล้วนะเพราะว่าเขามีกล้าม <laughs> อุ้ยอย่างนี้ไม่มีใครเล่นด้วยแล้วถ้าอย่างนั้นต้องรวมมิตรละเม็ดแรกแล้วกันก็คือเราจะเอาเจ้ามัสคอตทุกตัวภาคสองมาโจมตีหมู่บ้านของชาวบ้าน
อ้าวเฮ้ยคุณชาวบ้านหนีไปโอ้โหมาแล้ว
โอ้มันพร้อมไฟหน้าดูดิมันโหมันเข้ามาบวก <laughs>
นี่มันไข่จูบุกหมู่บ้านชัดๆเลย
ไอ้โกเลมมันจะช่วยไหมเนี่ย
โอ้โหคุณโกเลมทำไมยืนอยู่เฉยๆล่ะครับ
ใช่ โกเลมไม่รู้ว่าคือ monster นะ <laughs> โอ้ยดูดิพี่เคนไอ้เจ้าหอยทากมันเขมือบชาวบ้านไม่หยุดเลยอ่ะ
ทุกคนหนีไปแล้วโอ้โหดูดิหมากันใหญ่แล้ว
อ๋อมันจัดการเฉพาะชาวบ้านด้วยนะกับ player เท่านั้นแหละกับตันฟิลเดอร์กับโอพิล่าเบิร์ดก็ไม่เว้นนะเนี่ย
อวสานวิลเลจเจอร์นะ
แต่เขาชอบแนบแนบมากเลยเขาว่าแนบแนบน่ารักนะจัมเมอร์จอร์ดเวอร์ชันนี้ก็สวยนะดูดิ
พี่เคนชอบจัมเบ้อจอร์ด
<laughs> เขาชอบจัมเมอร์จอร์ดกับแนบแนบแล้วก็เขาชอบในอำเภอด้วยนะหอยทากเขาก็ชอบก็โอเคค่ะวันนี้เราก็รีวิว mod ของมาสคอต Garten of Banban ในภาคที่สองไว้แค่นี้ก่อนนะถ้าชอบตัวละครมาสคอตใน Garten of Banban แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันติ้งติ้งฟุ้งฟิ้งด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย